อจำในรักษณะนี้ก็ใช้ได้ขนะองแฟนนะครับโดยอันนี้ขวดพลาสติกนะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยแม้เราตีมันไะม่มีประสิธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะนั้นเนี่ยเราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปีส่วนที่มันเปราะบาง ดิวบาตองนะ,นะครับนะครับนี่คือในส่วนของประกาแที่เข้ามาในร่องนิ้วแล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สําหรับเกี่ยวสําหรับตอกเกี่ยวได้ตอกได้หรือตีแล้วล็อกเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวไม้โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารมบีขึ้นนะครับแต่ถ้าาว่าเราแต่ถ้าาว่าเมื่อไหรที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นน,นี้ส่วนมือเราจะมีการแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมาครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาที่คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับทดแทนกันได้นะครับทดแทนกันได้อันนี้